กาฬสินธุ์จัดประชุมอาสาสมัครคุมประพฤติสามัญกระทรวงยุติธรรมประจำปีงบประมาณครั้งแรกร่วม500คน วันที่ 5 มีนาคม 2568 ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนลำดวนสวรรค์ ตำบลโพนทอง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ นายวิรัตน์ ศรีมงคล ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานพร้อมให้ความรู้การบรรยายในการจัดประชุมอาสาสมัครคุมประพฤติกระทรวงยุติธรรมสามัญครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2568 ของจังหวัดกาฬสินธุ์โดยมีวัตถุประสงค์ให้อาสาสมัครคุมประพฤติได้ทราบถึงนโยบายผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม นโยบายผู้บริหารคุมประพฤติ แนวทางการขับเคลื่อนการทำงาน การจัดทำแผนงาน การปฏิบัติงานของอาสาสมัครคุมประพฤติในปีงบประมาณ 2568 บทบาทและการปฏิบัติงานของอาสาคุมประพฤติ และบทบาทของประชาชน สิทธิประโยชน์ และรางวัลเชิดชูเกียรติของอาสาสมัครคุมประพฤติ ตลอดจนการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและปัญหาข้อขัดข้องต่างๆ ในวาระการประชุมที่สำคัญคือ การจัดทำแผนโครงการขับเคลื่อนการดำเนินงานศูนย์ประสานงานอาสาสมัครคุมประพฤติทั้ง 18 แห่ง และคัดเลือกคณะกรรมการชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ในส่วนของบทบาทของอาสาสมัครคุมประพฤติมี 2 บทบาทดังนี้ 1. การแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดประกอบด้วย การเยี่ยมเยือน ติดตาม สอบถาม แนะนำ ช่วยเหลือ ตักเตือน และสงเคราะห์ผู้กระทำผิดที่อยู่ระหว่างการควบคุมประพฤติในทุกภารกิจ ตามสภาพปัญหาและความต้องการ การออกติดตามผู้ถูกคุมประพฤติที่ไม่มาพบพนักงานคุมประพฤติ เพื่อรับทราบเงื่อนไข หรือรายงานตัวการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเมื่อได้รับการร้องขอเมื่อปรากฏเหตุสัญญาณจากอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวแจ้งเตือนที่ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง 2. การส่งเสริมสนับสนุนภารกิจของกรมคุมประพฤติประกอบไปด้วย สนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อการแก้ไขฟื้นฟูสร้างเครือข่ายในการแก้ไขฟื้นฟูสงเคราะห์ผู้กระทำผิดภายหลังปล่อย เผยแพร่ความรู้และประชาสัมพันธ์ภารกิจกรมควบคุมประพฤติและกระทรวงยุติธรรม และช่วยเหลืองานอื่นๆตามที่กรมประพฤติหรือกระทรวงยุติธรรมมอบหมายนายวิรัตน์ ศรีมงคล ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดร้อยเอ็ด ในนามประธานการจัดงานครั้งนี้กล่าวว่า ทางสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ได้จัดประชุมสามัญประจำปี 2568 ภายหลังจากปีที่ผ่านมาเราได้รับการสรรหาอาสาสมัครตามโควต้าอยู่ที่ 1,520 คน เราสรรหาและแต่งตั้งไปแล้ว 1,300 คน และเรายังมีผู้คุมประพฤติเดิมอยู่100กว่าคนวันนี้เป็นการประชุมกันครั้งแรกของอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ถือว่าเรามีจำนวนมากที่สุดของประเทศและได้รับการแต่งตั้งพัฒนาศักยภาพสามารถที่จะปฏิบัติงานได้แล้ววันนี้เราก็มาร่วมกันทำงานในภาคของประชาชนครั้งแรกที่มีการประชุมกันและมีอาสาสมัครคุมประพฤติมาประชุมประมาณ400กว่าคนเนื่องจากว่าบังเอิญที่เรานัดประชุมนี้มีกิจกรรมของทางอำเภอด้วยก็เลยทำให้อาสาสมัครคุมประพฤติส่วนใหญ่มาจากผู้นำชุมชนจึงทำให้ที่ประชุมขาดไปจำนวนหนึ่งทางสำนักงานเราก็จะมีการบริหารจัดการต่อไปวันนี้เราได้มีการคัดเลือกประธานชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งครบวาระ4ปีด้วยเดิมทีเรามีการคัดเลือกประธานระดับอำเภอทั้ง18อำเภอจากนั้นก็ให้ประธานของแต่ละอำเภอมาคัดเลือกประธานระดับจังหวัดและคณะกรรมการบริหารจังหวัดซึ่งวันนี้มติที่ประชุมก็มีมติให้คณะกรรมการบริหารระดับจังหวัดมีหน้าที่เป็นประธานบริหารหรือประธานชมรมคุมประพฤติอีกหน้าที่หนึ่งแต่วันนี้ก็มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับบทบาทภารกิจของภาคประชาชนที่จะสามารถปฏิบัติงานภารกิจร่วมกันรวมถึงข้อชี้แนะข้อเสนอแนะจากผู้ตรวจราชการคุมประพฤติที่ได้มาตรวจราชการในครั้งนี้ผ่านมาว่าเราจะต้องมีการบูรณาการทำงานร่วมกันกับประชาชนเพื่อแก้ไขผู้กระทำผิดแต่อย่างไรก็เป็นการป้องกันอาชญากรรมจากผู้กระทำผิดในระบบงานควบคุมประพฤติและเป็นการคืนคนดีสู่สังคมให้กลับมามีชีวิตอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างเป็นปกติสุขซึ่งวันนี้เราก็ได้มาทำงานร่วมกันในเบื้องต้นแล้วครับ
อาสาสมัครคุมประพฤติมาจำนวนทั้งสิ้นตามโควต้าอยู่ที่ 1,520 คน เราสรรหาและแต่งตั้งไปแล้วประมาณ 1,300 คนนะครับ และเราก็ยังมีอาสาสมัครคุมประพฤติเดิมอยู่อีก100 กว่าคนนะครับ ปัจจุบันเรามีอาสาสมัครอยู่ประมาณ 1,500 คน วันนี้การเป็นการประชุมกันครั้งแรกนะครับ อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราณปัจจุบันนี้มีจำนวนที่มากที่สุดของประเทศนะครับ ได้รับการแต่งตั้งและได้รับการพัฒนาศักยภาพ สามารถที่จะปฏิบัติงานได้แล้วนะครับ วันนี้เราก็เป็นการทำงานภาคประชาชนครั้งแรกนะครับ ที่มีการประชุมกันนะครับ วันนี้มีอาสาสมัครคุมประพฤติมาประชุมร่วมประมาณ 400 กว่าคนนะครับ เนื่องจากว่าเผอิญว่าในวันที่เรานัดประชุมนี้มีกิจกรรมของทางอำเภอด้วยนะครับ ที่มีการเรียกประชุมนะครับ ก็เลยทำให้ทาง อาสาสมัครคุมประพฤติส่วนใหญ่ก็จะมาจากผู้นำชุมชนนะครับ ก็เลยทำให้การประชุมค่อนข้างจะขาดไปจำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทางสำนักงานเราก็จะได้บริหารจัดการต่อไป วันนี้เราก็มาทำการคัดเลือกประธานชมรม อาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งครบวาระ4 ปีด้วยนะครับเดิมทีเรามีการคัดเลือกนะครับประธานในระดับอำเภอนะครับทั้ง18 อำเภอนะครับจากนั้นก็ให้ประธานอำเภอมาคัดเลือกประธานจังหวัดและคณะกรรมการบริหารจังหวัดนะครับวันนี้มติที่ประชุมนะครับก็เลือกคณะกรรมการบริหารจังหวัดทำหน้าที่กรรมการบริหารหรือเป็นประธานชมรมอาสาสมัครคุมประพฤติอีกหน้าที่หนึ่งวันนี้ก็มีการพูดคุยนะครับจะทำความเข้าใจนะครับกับบทบาทภารกิจของภาคประชาชนที่จะสามารถปฏิบัติงานร่วมกับสำนักงานได้อย่างไรรวมถึงข้อชี้แนะข้อเสนอแนะของท่านผู้ตรวจกระทรวงของผู้ตรวจราชการกรมคุมประพฤติที่ได้มาตรวจราชการที่ผ่านไปนะครับว่าเราจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคประชาชนเพื่อแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดได้ยังไงนะครับ เป็นการป้องกันอาชญากรรมจากผู้กระทำผิดในระบบงานคุมประพฤติและเป็นการคืนคนดีสู่สังคมให้ผู้ถูกคุมความประพฤติกลับมามีชีวิตสามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับวันนี้เราก็ไม่ได้ทำงานร่วมกันในเบื้องต้นแล้วครับ
ข่าวทีวี news24 กาฬสินธุ์สมบูรณ์นาสาธรภาพข่าวอนงนาสาธรรายงาน